สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 360 degree นะคะ 48 เฮิร์ตซ์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ หมุนได้ 360 องศานะคะ ตามนี้เลยนะคะ เมื่อเราติดตั้ง ขึ้นลงอะไรแบบว่าได้ทุกองศาทุกมุมเลย แล้วตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ แล้วมีระบบ CCTV และ Wi-Fi เลยนะคะ คือถ้าเราเชื่อมต่อกับมือถือ เมื่อเราติดตั้งไปแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เวลาเราอยากจะดูบริเวณรอบข้างหรือรอบที่เราติดตั้งนะคะ เราก็ปรับองศาได้จากในโทรศัพท์เลย คือค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ แล้วตัวนี้มีระบบแผงโซล่าเซลล์นะคะ ใช้งานได้ 48 ชั่วโมง บอกลากล้องวงจรปิดแบบเก่าไปได้เลยค่ะ ที่จะต้องเสียบไฟตลอดเวลานะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสะดวกเลย และตัวแบตเตอรี่ค่อนข้างทนทานค่ะ เพราะว่าใช้เป็นแบตเตอรี่เดียวกับรถยนต์เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นนวัตกรรมใหม่ น่าใช้ค่ะ แล้วในส่วนของตัวเครื่องติดตั้งนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบตเตอรี่ ส่วนตัวนี้นะคะ คือตรงที่เราจะติดกับกำแพงเราก็สามารถปรับองศา ปรับขนาด ปรับมุมได้อีกทีนึงเลยนะคะ เวลาเราติดตั้งเผื่อบางที่อาจจะมีมุมองศาที่ตัวกล้องมันอาจจะหันไปได้ไม่ทั่วถึง เราก็สามารถปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้ แน่นอนค่ะ มองเห็นทุกรอบทิศปลอดภัย 100% นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ที่ใช้ควบคู่กันกับกล้องวงจรปิดตัวนี้เลยค่ะ ขนาดแผ่นโซลาร์เซลล์ค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะได้เก็บพลังงานได้มากขึ้นนะคะ หลายๆที่หรือบางที่เนี่ยเขาก็จะมีให้ประมาณเท่านี้นะคะ แต่เราให้แผ่นใหญ่ไปเลยค่ะ เพื่อได้กักเก็บพลังงานได้เยอะขึ้นนะคะ ด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยบางครั้งนะคะ ฝนก็ค่อนข้างตกชุก เมฆก็ค่อนข้างเยอะ เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเรามีพลังงานสำรองไว้เพียงพอแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ แผ่นโซลาร์เซลล์ก็จะมีผ่านกระบวนการ ISO IEC และ PV Cycle นะคะ ตัวนี้ อย่าลืมไปเลือกชมสินค้าได้ที่ Lazada เรานะคะ เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ